สอบละ
น้องลุยเดี๋ยวบาดนี่
เขาเอา10,000พอดีได้100สอบ 100สอบก็ถืกสอบละ 100พอดี
ปาดเด้
นั่นแหละจังหวะมันสอบละ
มันก็
100พอดี
มันก็ลุบแล้วเนาะพี่ใหญ่เนาะ
บ่แม่นของข้อยเด้เนาะ
มื้อนี้ได้โอกาส เพราะว่าเจ๊ดำมัดแล้ววานนี่ บ่แม่นเจ๊ดำมัดดอก <laughs> เฮานี่แหละ
สองคนบ่แม่นบ่เห็นน่
ะ ทางพุ้นจังสิมาพี้ บ่ซ่อยกันเด้อเนาะ มันใกล้ เจ้าก็จะเอางัวลงมาอีก
ห่วย งัวส่ำสิกินหญ้าแล้วนี่นะ หญ้าก็หลาย
จักหน่อยก็ปล่อยออกมาเลยลุงเอ้ยนี่
ปะมันก่อน
งัวบ่มีเชือกบ่
บ่มีก็เจ้าของได้มาเผา
เออ เจ้าของ
เผาข้าวเจ้าของ บ่เผาก็บ่สิกิน
บ่แล้ว เฮากู้ขึ้นเบิด ห่วย แล้วแต่นะ อยากปล่อยก็ปล่อยโลด <laughs> กินก็กิน กินข้าวเจ้าของ
ข้าวเจ้าของ ยังดอก สบายดี
เฮาขนขึ้นแล้วเลยเด้
ส่ำสิกินอยู่ดอก
ยังลูก
มีอยู่ น้ำก็มี
กิน น้ำก็มี
ฮ่มก็มี
จักแล้วเนาะ ไฮโซบ่กินน้ำหนองอีก งัวเฮาน่ะกินได้ งัวเฮา
ลางเทื่อก็บ่กินได้มัน
โอ้ย งัวเฮาบ่ได้อยากกินได้
กินแหละ หนองกกเลียงน่ะเฮ้ย
มันบ่เคย แต่คันมันหิวแฮงมันก็กิน
เนาะ มันเคย ลางเทื่อมันเคยกินแต่น้ำใด มันก็อยากเปลี่ยนได้
แบบคนเฮานี่แหละ เคยกินแต่น้ำใด ไปกินน้ำสางมันก็บ่แล้ว
นี่พ่อ กำนี่
อันเดียวกัน
พอแล้วล่ะบ่
ยังลูก
เจ้าบ่เห็นบ่มัดอยู่นี่
ปลุกเอาเลยค่ะ บ่ให้นอนตื่นสวยเลยเด้อ
ต้องปลุกพี่น้องเอ้ย
6 โมงครึ่งแม่นปลุกเอาโลด
พรต่อพรหนึ่ง
ใส่นั่น ใส่ยุกๆเลยนะเฮ้ย เพราะว่ามันซุ่มแต่ทางนอกหั่นแหละ เพราะว่า
บัดไปเจอรถความฮ้อน
บ่แค้น มันหญ้าหลายพี่อ้าย มันก็บ่ได้เปียกแฮงดอก เดี๋ยวก่อน
บ่ ข้อยย่านมันได้อันนั้นตอกข้าวนะ
แก้ตอกนะ
ที่แท้นะ แดดนะมันขึ้นสูงเลยเด้
มันขึ้นสูงแต่มันคานั่นนะ
คามี
มันสิ 7 โมงพอแฮงแล้วตอนนี้
แท้เนาะ
วันที่เท่าไหร่มื้อที่
มื้อนี้วันที่ 19 นี่
ที่ 9
คันว่า
ของเขาก็เว้าอยู่เนาะ
เขาว่าวันที่ 24 เพิ่นสิมาแฮงอีก
บ่แล้ว 23
นั่นแฮงก็ลดลงมาอีก
23 หา 26 ป้าดำเพิ่นสิไปเกี่ยวเฮิงบ่ได้เนาะบัดนี้เนาะ
เพิ่นก็ไปเกี่ยว 27 หา 28
ป้า
มันแฮงสิลงแล้วข้าว
ข้าวแฮงสิ โดย
ข้าวงาม
เด่นหั้นแล้ว บักหำขับรถนี่ได้ลูก
ถามเพิ่นหว่างเช้านี่เพิ่นว่า
มันไป
โจะไว้ โจะไว้ก่อนเพิ่นว่า ถืกแต่ฝน โจะไว้ก็จักมื้อใดเด้
คันสิโจะผัดย่านฝนมาไล่อีกเฮาน่ะ ก็เทิน เออ ให้เขาเกี่ยวก็เกี่ยวมันแล้วซะ
เออ ปะไว้
ปะเมี้ยนผัดข้าวทั้งลุ่มผัดมีแต่สิลงบัด
บ่ย่านเนาะ
มันอยู่เทิงเนาะพี่เนาะ ยังลูก ฮะแม่ บ่คันนั้น คันบ่ค่าขี้ผาขี้เมฆนี่ก็
มันแจ้งแล้ว
มันแจ้งมันแดดอันมันก็น้ำหมอกมันก็เสด็จแหละนี่ ผ่าพี่น้องเอ้ยยานมันมา มื้อก่อนน่ะผัดมา4 โมงเนาะ มื้อต่อมาผัดมา2 โมง มึงไปยังน้อยเบิ่ง ไปซ้ายลูก ไปซ้ายบังคับอยากไปซ้าย สายบังคับขับรถนี่นะเกาะ เมื่อวานบังคับคือขับเป็นอยู่ซะ ดึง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  ให้ลูกชายเล่นถ่าย มีแต่ห้องอาหารแต่แม่ ขอคนมัดเขากับเด็กคน เพลงก็ดึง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 มาอยู่จ้ะ เพลงสีขาวว่าจ้ะพี่น้อง แท็กไปมัดเขาซอยไหม อย่าลูกเล่นทันแล้วเล่นทันแล้ว โดย ฮะ แดดได้แดดด้านประสมงบัด มืดน้อยหนึ่งแหละเมนมาโลด ว่านก็เอาน้ำกับท่าน
เฮาก็สิบ่ว่าดำ
ยาโลกยา
เวลาเฮาจากดำแล้วมันถ่าคนเลยโอ้ย
พ้นนะ
หาคนมันหาคนยาก
หาคนยาก
เออ
ว่านใครนี่บ่
โอ้ยมันใครแน่
เฮ็ดเอง
หายากดีนะพี่ไอ้
ยังบ่หลายเฮาก็ถ่ารอเอาบัดนี้
เนาะ
คือของข่อยน่ะคันบ่ได้250ก็บ่มาน่ะ สิได้ถ่า
ไปคือกันแหละ มัดกับ2 บาทคู่ 5 บาทโลดเขาอยากเอา
ลูกก้าก็ได้
ลูกกะ
จ้างอยู่ผู้เอง
บัดเขาโลดมัดละพันกีบก็ได้
อยู่บ้านข่อยนี่ง่ายเด้อ คันนั้น ดำหน้าก็ว่า
ปู้ข่าวปัดข่าวข้าวสำนองเพิ่นนี่เนาะ สับสิเอาเขา
ตอนแรกนะบ่คือพอมันเป็นอันนั้น มันเป็นผ้า บ่ทำเป็นห่วง
ทางนี้นะกระโพดกระโพกันทั้งลุ่มกันซ้ำทั้งลุ่มก็ห้วย บ่หลายกัด
ไว้อย่างนี้ขาวๆนี่อีก
5-60
2 อาทิตย์นี่ก็ได้
บ่ฮอด ฮอด2 ทิศ
ไว้ตอนมันนั่นนะ
คันซ้ำพุ่นน่ะแม่นของเขาน่ะมันเรื่องของข่อยเด้อ
โอ้ยของเขานะ
ถ้ามันแดดมันล่มนะมันสุกไว้ได้พี่ใหญ่ เออ นี่มันอันน่ะพอแห้งมันกลัวเหมาได้เนี่ยเหมากับเหมาแก่ได้นี่นะ
น้ำบ่ได้มีเลยได้ตั้งแต่ บ่ได้ขังบ่ได้อัดเลยตั้งแต่พ้นอันน่ะพู
ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
เขาขาวนี่พาดันได้เขาได้
คิดว่าคันพ้นมาก็
ใส่หน้าแม่ใหญ่นะน้อยเดียวยังได้ 70-80 ก็สิใส่ขาวๆพยัน น่ะโอ้ยมันเหลือแต่อันนี้มัน เดี๋ยวก็ได้เกี่ยว แต่ว่ามันอันนั้นเนาะ โพดออกมันแตกก่อเลยเหรอ เออ อย่างน้อยเขาคุ้ยง่วงลงมา จะเอามาแต่คุ้ยบ่จักง่วงบ่เอามา มันห่มลายโพดว่ามีแต่กกไม้หน้าข่อย
ลมเย็น
ยังลูก ยังรุดนะ
คนนับมือเขาไปเที่ยวทาง
โดย เอาบ่ มาละข้ามอ่ะ ยัง ไหนใส่ลูก ใส่ทับพออยู่ใส่ งามได้จะไปเอาลงก่อนนะลูก มานั่งดุมไปยังลูก มาเล่นอยู่สาไปย้ำจังหมดเลย เนาะ เดี๋ยวอยู่สาเนาะ ไปปะ มาเมาลูก นี่แม่ปูสารให้เล่นนี่มะ ฮะ ดูมันอยู่ยังใช่ลูก มาห้ามเห็ดอะไรมันจึงลง โอ้ยเพิ่นมาไปทางพุทธแล้วเนาะ ขอบใจสุขูสุคนเด้อเกี่ยวหายจนแล้วเนาะ เหลือแต่มัดบัดนี้ โอ้ไปเล่นยังนะ ลงมาหลุมก็ยังแดดคือเก่าหน่อยก่อน เมื่อแล้วก็อยากมามาแล้วก็อยากเมื่อ อ่ะลูกเต้นมึงดูเสียงเพลงตึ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 งให้พ่อเพิ่นเอารถไถลงมา ซ้ำนี่นะมันแดดฮ้อนเลยนะ พร ข้าวขี้เมฆขี้ผา ย่านเที่ยงย่านบ่ายแล้วย่านมันมาอีกพี่น้องโอ้ จังไดก็ให้กู้แล้วก่อนเด้อสิบสิตกเช้าสิตกก็ได้ แม่งคอยเห็นไหมมั้ง ฮะ ดูตัน ผูกแคมแคมผูในโน่ ผูกแคมแคมป่ากกไม้กกตอกผู
บู ตัว
7 โมงแล้วตอนนี้นะ เขาสิ8-9 โมงจึงสิลงมามัดพัด มันสิ บ่ได้หลาย เจ้าหน่อยพัด พ้นมาอีกเลย เจ้าหน่อยมันก็เสด็จน้ำหมอกแล้วก็ คนนำ เดี๋ยวเพลงกันมาเขาจ้ะตึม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  เนาะหน่อยเนาะ เจ้า ทีมงานมักมวน นี่เมื่อแล้วบ่ ลงจาก ลูกสาวให้ขนาดไปน้อยบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะ